สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน Pop Up Parade นะฮะ ตัวนี้จะเป็นงานของค่าย Good Smile นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นอีกลายหนึ่งที่ค่อนข้าง มาแรงในช่วงนี้เลยนะฮะ พุ่งกระฉูดฮะตัวนี้ <laughs> Pop Up Parade ออกเยอะมาก อันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวแรกๆเลย จะเป็นตัวของ ไซตามะนะฮะ ตัวของไซตามะเป็นในเวอร์ชั่นชกออกไปข้างหน้านี้ กล่องเขาจะเป็นกล่องใสนะฮะ ใสแบบนี้เลย อันนี้เป็นด้านหน้า นี่ด้านข้างก็จะใสแบบนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะเขียนรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็นด้านล่าง แล้วก็ด้านบนกัน โอเค อันนี้เราจะมาแกะรีวิวให้ดูกันนะครับ จะเป็นช่วงของ Pop Up Parade อยู่ช่วงหนึ่งเลย เพราะว่ากระแสมาแรงมากเลยฮะในตอนนี้ โอเค ตัวกล่องนะฮะ ก็คือจะเป็นพลาสติกข้างในอีกทีหนึ่ง นี่ ตัวนี้ก็คือจะมาเป็นพลาสติกใสแบบนี้นะฮะ ความลำบากของงานเก็บ Pop Up Parade นะฮะ ก็คือเรื่องกล่องเนี่ย ค่อนข้างจะกินพื้นที่เลยนะเนี่ย โอเค เราจะแกะรีวิวให้ดูกันนะฮะวันนี้ ตัวฐานนะฮะ ก็จะห่อพลาสติกมาแบบนี้อีกทีหนึ่งมีสกอตเทปติดด้วยนะ นี่ ฐานเขาจะเป็นฐานกึ่งแบบใสๆแบบนี้นะฮะ จะเป็นฐานเหลี่ยม ซะส่วนใหญ่เลย ส่วนตัวก็จะห่อพลาสติกมาอีกทีหนึ่ง นะฮะ แบบนี้ที่มือมีอีกห่อหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเรื่องการลงสีนะฮะ ตัวเนี้ย ที่ชุดเนี่ยเขาจะลงไฮไลท์สีเกือบทุกส่วนของร่องกล้ามเนื้อเลย นะฮะ อันนี้จะมาชุดเหลืองคือในตามแบบในอนิเมะเลย นี่ฮะ เห็นไหมจะลง เป็นไฮไลท์ส่วนต่างๆของชุดเลย ลงหมดนี่ตามร่องกล้ามเนื้อ นะฮะ ตัวถุงมือรองเท้าเนี่ยจะออกเป็นสีแบบแดงเงาๆนะ มันจะเงาๆวิ่ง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 ไม่ใช่สีด้านแบบชุดนะ ตัวผ้าคลุมก็ ถือว่าไม่ได้เล่นไฮไลท์นิดนึงตามร่องเหมือนกันนะฮะ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ หน้าเนี่ยถือว่าปั้นได้แบบชัดมากเลยนี่ อันนี้แสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะฮะ กับหน้าของไซตามะตัวนี้นี่ คือรายละเอียดผมว่าการลงสี รายละเอียดแบบถือว่าดีเลย นะฮะราคาเปิดเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงกว่าตัวของ Banpresto อะไรพวกนี้ไปเกือบเท่าตัวเลยนะแต่ผมว่ารายละเอียดเขาดีกว่าเยอะเลยนะสเกลอะไรเนี่ยรู้สึกจะทำมาใกล้เคียงกันหมดเลย นะฮะอันนี้นะเราใส่ฐานให้ดูนี่ชุบ พอใส่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้กล่องอันนี้น่าจะใหญ่ไปเดี๋ยวผม เอาอันนี้แล้วกัน นี่ ฮะ ฐานจะเป็นฐานเหลี่ยมนะฮะแบบนี้เวลาหมุนก็นี่ ช้าๆให้ดูนี่ ถือว่าสวยนะผมชอบนะผมว่ามันเป็นอีกลายหนึ่งที่น่าเก็บจริงๆอ่ะแล้วค่อนข้างมีตัวละครเยอะมากด้วย ทีนี้ความสูงนะฮะถ้าวัดจากฐานถึงหัวเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ16 เซน นี่ถึงปลายหัวนะฐานตรงนี้ถึงปลายหัวนะครับอยู่ที่16เซนไซส์ก็ถือว่าโอเคนะ อารมณ์ประมาณกึ่งๆ DXF ได้เลยนะแต่ใหญ่กว่าแหละเพราะว่าตัวนี้มันเป็นท่าเหมือนพุ่งไปข้างหน้าอยู่ นี่อันนี้ก็จะเป็นโล้นผ้าคลุมของเรานะฮะ กับตัวไซตามะนั่นเองถือว่าสวยฮะผมชอบลายนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตัวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆให้ดูแล้วกันนะฮะกับลายของ Pop Up Parade ใครติดตามตัวไหนอยู่ก็คอยดูแล้วกันนะฮะวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO Toys ของเรานั่นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับทั้งช่องทางทั้ง TikTok Instagram แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ